ครับผมก็วันนี้นะครับจะมาแนะนำ เรื่องการปรับกล้องก่อนการใช้งานนะครับ แล้วก็ วิธีนี้จะทำให้กล้องเนี่ย เป็น auto zoom auto zoom หมายถึงว่าภาพมันจะ ขยายใหญ่ลอยขึ้นมา เหมือนที่ผมรีวิวเลยนะครับ หลายๆคนนะครับมีกล้องดีอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าไม่รู้จักวิธีการปรับตั้งกล้องนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับให้ทำตามเลยนะครับ ให้ทำตามเลย ย้ำให้ทำตามเลยนะครับ กล้องที่ว่าดีอยู่แล้วนะครับ จะทำให้ภาพชัดขึ้นมาอีกประมาณ สามสิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ สนใจไหมนะครับ สนใจทำตามผมเลยนะครับ แป๊บเดียว ใช้เวลาแค่แป๊บเดียวนะครับอ่ะก็หลายๆคนเนี่ย เอ่อ เคยใช้กล้องอยู่แล้ว แต่ไม่รู้วิธีที่การใช้งานจริงๆนะครับ ก็จะปรับขึ้นลง แล้วก็ปรับตรงเนี้ยซูมไปซูมมาปรับกระบอกตานู่นนั่นนี่ไปหมดเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้ ผมจะมาแนะนำนะครับ ซึ่งที่ผมพูดไปเมื่อกี้ พอเราปรับตรงกระบอกตา มั่วๆไปเนี่ยทำให้ภาพมันเกิดอาการแบบนูนตรงกลาง เว้าตรงกลางนะครับ แล้วก็ทำให้ออโต้ซูมไม่ได้นะครับอ่ะเดี๋ยวก็มาดูนะครับว่า วิธีการที่จะให้กล้องออโต้ซูมนั้นนะครับ ต้องทำอย่างไรนะครับ โดยปกติแล้วเนี่ยคนทั่วๆไปเนี่ยก็ ถ้าไม่มีไม่ได้ฟังคลิปนี้เลยเนี่ยเขาก็จะใช้งานแบบนี้ฮะใช้งานแบบนี้ ส่องส่องไปนะครับ สมมติว่าเอาชิ้นงานอีกตัวหนึ่งมานะครับ มาสมมติว่าเอาชิ้นงานตัวใหญ่มานะครับ ส่องนะครับ ส่อง หาความชัดขึ้นลงแค่นี้ แค่นี้เลยจริงๆ รู้แค่นี้เลยจริงๆ แล้วก็ปรับตาซ้ายตาขวาเนี่ย ปรับเอาที่ชัดว่า นะครับ พอเดี๋ยว เปลี่ยนอีกบอร์ดหนึ่งนะครับ มาส่อง ภาพมันก็ไม่ชัดละนะครับ แล้วก็มาปรับไม่รู้มั่วไปหมดกว่าจะได้ทำงานแต่ละตัวก็คืออาจจะใช้เวลานะครับ วันนี้มาดูวิธีนะครับ มา มาดูวิธี มาดูวิธีนะครับ ณ ตอนนี้นะครับ กล้อง เอ่อ ยังไม่ได้เป็นออโต้ซูมนะ ยังไม่ได้เป็นออโต้ซูม ออโต้ซูมหมายถึงว่า เอ่อ อย่างที่หลายๆคนเห็นว่าผมทำคลิปเนี่ย เวลาซูมเนี่ย ภาพจะลอยขึ้นมาเลย อย่างตัวเนี้ย เห็นไหมครับ ผมทำการซูมที่ตรง ตรงนี้นะ ดูนะ เริ่มแรกเนี่ย ภาพมันจะชัดแบบนี้ นะครับ แล้วก็พอซูม นะครับ ภาพมันไม่ขยายใหญ่ขึ้นมานะครับ ภาพมันไม่ขยายใหญ่ขึ้นมา แบบนี้นะครับ ซึ่งถ้าเวลาเราขยายขึ้นมาเนี่ย ขยายแบบเนี้ย นะครับ แล้วก็ภาพมันไม่ชัดแบบเนี้ย ภาพไม่ชัดแบบนี้นะ เราก็ต้องมาปรับคอกล้องขึ้นลงนะครับ ขึ้นลงเพื่อหาระยะความชัดมันใช่ไหมครับอ่ะเดี๋ยววันนี้นะครับจะมาแนะนำวิธีการที่ว่าปรับเป็น auto zoom ที่พูดไปเมื่อกี้นะครับ เริ่มจากนะครับ เริ่มจากเลย เอา หมุนกระบอกตาลงก่อนนะครับ เราจะไปพร้อมๆกันอย่างช้าๆนะครับ ท่านใดมี เอ่อ เลนตานะครับ กระบอกตาสองข้างนะครับ ที่มันปรับขึ้นลงได้แบบเนี้ย หรือว่ามันที่มันต้องปรับที่เลนตาทำตามวิธีนี้เลย ปรับหมุนเข้าไปก่อนนะครับ ให้มันต่ำลงไปก่อน ณ ตอนนี้คือหมุนออกมันจะขึ้นใช่ไหมครับ หมุนออกมันจะขึ้น หมุนลงไปครับ หมุนลงไปแบบนี้ นะครับ อ่ะ แล้วก็ ทำการนะครับ ปรับไปนะครับ ปรับไปสูงสุดของตัวกล้องที่เรามีเลย นะครับ อย่างตัวเนี้ยกำลังขยาย สามสิบห้า เท่านะครับ ปรับไปสุดเลย นะครับ แล้วก็มา ส่อง นะครับ มันก็ จะชัดบ้างไม่ชัดบ้างอย่างเงี้ยนะครับ ให้เรานะครับ เอาใหม่นะครับ มือผมสั่นนะ ให้เรามาปรับคอกล้องนะครับ ขึ้นลงเพื่อหาความชัดมัน ชุบ ปรับขึ้นลงนะ หาความชัด อ่ะ นี่คือความชัด เจอความชัดแล้วนะครับ ปรับเอาให้เจอชัดที่สุดเลย นะครับ แบบนี้ นะครับ ช้าๆ ทั้งสองข้างนะครับ ทั้งสองข้าง นะครับ เราจะมอง คือมองแล้วเห็นเห็นชัดนะครับ ต่อไปนะครับ ณ ตอนนี้ ปรับ สูงสุดอยู่นะ เดี๋ยวให้ปรับ ไปที่น้อยสุด ดูนะครับ น้อยสุดนะ น้อยสุด ภาพมันก็จะยังเบลอๆอยู่แบบนี้ครับ ภาพก็จะเบลอๆอย่างนี้อยู่ นะครับ เบลออย่างนี้อยู่ แล้วเวลา auto zoom อ่ะ ภาพมันจะยังไม่ลอยขึ้นมานะครับ จะยังไม่ลอยขึ้นมา เพราะว่าณตอนเนี้ย ภาพยังถือว่าไม่ชัดนะครับ ยังถือว่าไม่ชัด ให้เรามาปรับที่กระบอกตาตรงนี้นะครับ ปรับที่กระบอกตาตรงนี้ดูนะ เอ่อ รอบเมื่อกี้เราปรับที่คอกล้องเลยนะครับ รอบนี้จะไม่ปรับที่คอกล้องอีกต่อไปนะครับ จะมาปรับที่กระบอกตา นะครับ มาดู นี่ หมุนนะครับ หมุน เพื่อหาความชัดนะครับ ตอนนี้ผมก็หมุนที่ กระบอกตานะครับ แล้วก็มือถือกล้องโทรศัพท์ไปด้วย เพื่อหาความชัดนะครับ เพื่อหาความชัด เสร็จแล้วถ้าเจอชัดแล้วเนี่ย ลองซูมดูครับ ลองขยายดู เนี่ยครับ ภาพก็จะลอยขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับ ภาพจะลอยขึ้นมาแบบนี้เลย ให้เรานะครับ ให้เราทำแบบนี้นะครับ กับกล้องตัวเองก่อนใช้งานนะครับ นี่เป็นวิธีการ นี่เป็นเคล็ดลับนะครับ ในการใช้กล้องนะครับ อ่ะ ก็จบแล้วนะครับ วิธีการปรับกล้องให้เป็นออโต้ซูม แล้วก็อาการเนี้ยจะช่วยให้กล้องของท่านมองภาพได้ลึกขึ้นนะครับ ชัดขึ้น แล้วก็แก้ที่ว่าอาการมันนูนตรงกลางด้วย ภาพนูนตรงกลาง วิธีนี้ช่วยได้นะครับ ลองทำตามดู